สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว Ninokuni cross world กันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการปลดฉายาผู้ชำนาญการโจมตีนี่ นะฮะฉายาเท่ๆสีส้มแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งฉายาเนี้ย มีเงื่อนไขในการปลดยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมเรา มาดูกันก่อนว่าฉายาเนี้ยมันต้องมีเงื่อนไขอะไรนะฮะ ฉายานี้ก็คือจะได้พลัง CP โห 2,000 เลยนะครับผมได้ critical 365 ฟื้นฟูอีก 456 เลยนะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือให้ damage CP โจมตีครับ ให้พลังโจมตี ของตัวเองตัวละครถึง 36,000 นะครับผม แล้วก็จะปลดได้ คราวนี้หลายๆคนยัง CP ไม่ถึง 36,000 อย่างเช่นผมก็ยังไม่ถึงนะ ผมอยู่ประมาณ 29,000 เอง แต่ว่าทำไมผมถึงได้มา เราก็ ง่ายๆครับ เราก็กินอาหารให้หมด แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมี โลกอยู่ในตี้ หรือว่าอยู่ในกิลก็ให้เขามา buff ให้นะครับผม buff ทั้ง2อย่างเลยก็คือ buff damage กับ showtime นะฮะ ตรงนี้ ปึ๊บ พอ buff เสร็จปุ๊บ damage ถึง 36,000 แล้ว คราวนี้หลายๆคนครับ damage 36,000 แล้วก็ ยังไม่ได้ฉายานี้ เงื่อนไขมัน คือมันไม่รู้มัน bug หรืออะไรนะครับ แต่หลายๆคนก็ยังไม่ได้ วิธีที่ทำให้มันได้ก็คือให้ทุกคนนะครับ พอ buff ถึง 36,000 แล้วเนาะให้ถอดของ ถอด อาวุธก็ได้ครับสักชิ้นหนึ่งนะถอดของแล้วใส่ใหม่ฮะ ปึ๊บพอใส่ใหม่ปุ๊บฉายามันจะปลดเลยครับ ผมทำมาแล้วนะ อันนี้ผมถึงได้ เพราะตอนแรกผมก็ไม่ได้เหมือนกัน หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ฉายานี้เนาะ โอเค วันนี้คลิปมาสั้นๆนะครับผมใครที่ชอบคลิปแนะนำลักษณะนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้กับช่องจำง่ายด้วยนะครับผมพอดี เพิ่งเริ่มทำช่องเลยฮะ <laughs> อ๋อ ผมจะทำ live สดผ่าน YouTube ด้วยนะครับ ก็เวลา สองทุ่มถึง 4-5 ทุ่มประมาณเนี้ย ผมคิดว่าผมจะทำทุกวันนะ ยังไงใครสนใจก็ เข้ามาคุยกันได้นะครับผม ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อนกันนะ ไปแล้ว